สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ Review Style Ball ในคลิปนี้ผมจะมารีวิว Voltes V Legacy Let's Volt In Set ที่มาในรูปแบบโมเดลแบบประกอบจากลาย Shokugan Modeling Project ที่วางขายแบบพรีเมียม Bandai เมื่อเดือน 7 ปี 2025 ในราคา 13,970 เยนหรือราคาที่ผมได้มาประมาณ 4,000 กว่าบาทครับโดยภายในกล่องจะมีวิธีการประกอบมาเป็นกระดาษ 2 แผ่นกับวิธีการรวมร่างอีก 1 แผ่นและสติกเกอร์ที่เราสามารถแกะติดได้เลยอีก 1 แผ่นครับแล้วก็ถุงแรกจะเป็นถุง A ที่ 2 แผงแรกจะเป็นสีน้ำเงินกับสีเทาเข้มและอีก 2 แผงจะเป็นสีเทาเข้มกับสีเงินครับถุง B จะมี 2 แผงแรกจะเป็นสีน้ำเงินแล้วก็แผง E จะทำสีเทามา 2 ชิ้นและอีก 2 แผงจะเป็นสีแดงกับสีเงินครับถุง C จะเป็นชิ้นส่วนที่มาต่างหาก 10 ชิ้นที่มีการลงสีให้ตั้งแต่แรกทุกชิ้นครับถุง D 3 แผงแรกจะมีผ้าใสสีดำกับแผงสีเหลืองที่ทำสีเงินมา 2 ชิ้นและแผงสีเทาเข้มอีก 1 แผงส่วนอีก 3 แผงจะเป็นสีเงินกับใบดาบที่ลงสีเงินเมทัลลิกมาให้ตั้งแต่แรกครับถุง E จะมีแผงสีแดงสีเหลืองและผ้าใสสีดำอย่างละ 1 แผงกับชิ้นส่วนที่เป็นอาวุธอีก 2 ชิ้นครับถุง F จะมีแผงสีน้ำเงินสีเทาเข้มและแผงสีเงินที่มีการทำสีเงินเมทัลลิกมาตั้งแต่แรก 2 ชิ้นครับและถุงสุดท้ายจะเป็นผ้าใสสีเหลืองที่มีกากเพชรทุกชิ้นครับแล้วถ้าใครต้องการดูรูปภาพนิ่งสามารถเลือกดูได้ที่ Facebook Page Review Style Ball นะครับแล้วตอนนี้ก็สามารถ support ช่องผมได้ง่ายเพียงแค่สละเวลาของท่านไม่กดข้ามโฆษณาครับเริ่มตั้งแต่โวคูเซอร์2ตำแหน่งแรกก็จะเป็นการติดสติกเกอร์สีแดงตรงส่วนปีกสีเงินที่อยู่ตรงด้านบนนะครับแล้วก็ตรงส่วนปีกที่อยู่ตรงด้านข้างทั้งสองข้างก็จะเป็นการติดสติกเกอร์สีน้ำเงินสีแดงสีขาวที่แผ่นยาวจนมาถึงด้านล่างเลยนะครับแล้วก็นอกจากนี้ตรงด้านล่างที่อยู่ตรงด้านหน้าก็ยังมีการติดสติกเกอร์สีเหลืองลายเส้นสีดำอีก1ตำแหน่งด้วยครับแล้วก็ยังมีการให้ชิ้นส่วน G1 ที่เป็นการใช้แกนวงกลมมาติดเข้ากับรูวงกลมที่อยู่ตรงด้านล่างของโวลคูเซอร์นะครับโดยจะเป็นส่วนล้อทั้ง3ล้อที่ใช้สำหรับตอนกลางลงจอดครับแล้วเราก็ยังสามารถแกะ cockpit ที่เป็นการใช้ผ้าใสสีดำออกมาเพื่อที่เราจะสามารถนำชิ้นส่วน T13 ที่จะเป็นการใช้ชิ้นส่วนสีเงินเข้ามาติดแทนที่ได้ครับและตรงส่วนด้านล่างก็ยังมีสติกเกอร์สีทองให้เราเลือกติดเพิ่มเติมครับต่อมาจะเป็นโวลบอมเบอร์นะครับตำแหน่งแรกก็จะเป็นการติดสติกเกอร์สีเงินแบบเมทัลลิกตรงส่วนด้านบนแล้วก็ตรงส่วนด้านข้างก็จะเป็นการติดสติกเกอร์ขอบสีแดงแล้วก็มีสีเงินอย่างละ2ตำแหน่งแล้วก็ส่วนด้านล่างก็จะเป็นการติดสติกเกอร์สีเงินเมทัลลิกส่วนอีกด้านข้างหนึ่งก็จะแปะติดตำแหน่งเดียวกันหมดเลยครับแล้วก็ยังมีการให้ชิ้นส่วน G13 กับ G16 ที่จะเป็นส่วนล้อด้านหน้าโดยจะเป็นการใช้แกนสี่เหลี่ยมมาติดเข้ากับรูสี่เหลี่ยมที่อยู่ตรงด้านล่างครับส่วนล้อด้านหลังก็จะเป็นชิ้นส่วน G5 กับ G9 แล้วก็ยังคงเป็นการใช้แกนสี่เหลี่ยมมาติดเข้ากับรูสี่เหลี่ยมครับเราก็มีส่วนด้านหน้าที่เป็นดัมมี่ที่จะเป็นการใช้ชิ้นส่วนสีน้ำเงินผ้าใสสีดำแล้วก็ชิ้นส่วนสีเงินทั้งหมด 5 ชิ้นนำมาประกอบรวมกันเราจะมีการทำสีแดงครับและสำหรับวิธีการติดตั้งก็จะเป็นเพียงการใช้แกนสี่เหลี่ยมด้วยกันทั้งหมด 3 ตำแหน่งมาติดเข้ากับรูสี่เหลี่ยมที่อยู่ตรงชิ้นส่วนสีน้ำเงินครับ แล้วก็ยังมีการให้ชิ้นส่วนสำหรับส่วนท่อ thruster ที่อยู่ตรงด้านหลังไม่เลือกติดทั้งสองข้างครับ โดยที่วิธีการติดตั้งเราจะเริ่มจากการนำชิ้นส่วนสีเงินที่ติดอยู่ตรงด้านหลังส่วนนี้แกะแยกออกมาครับ แล้วเราก็จะนำชิ้นส่วนที่เป็นท่อ thruster มาให้เราเลือกเปลี่ยนเมื่อกี้นี้มาติดแทนที่เดิมครับ ต่อมาจะเป็นโวลแพนเซอร์ที่จะเป็นการใช้ชิ้นส่วนสีน้ำเงินสีแดงสีเงินพัดสายสีดำแล้วก็ยังมีชิ้นส่วนสีเหลืองรวมถึงสีเทาเข้มด้วยนะครับ แล้วก็ยังไม่มีตำแหน่งที่ต้องติดสติกเกอร์ครับ แล้วก็ยังมีชิ้นส่วนสีเงินที่เป็นส่วนท่อ thruster ที่อยู่ตรงด้านหลังมาให้เราเลือกติดเพิ่มเติมครับ โดยที่วิธีการติดตั้งเราจะเริ่มจากการใช้แกนหมุนตรงส่วนล้อตีนตะขาบที่อยู่ตรงด้านหลังที่เป็นชิ้นส่วนสีน้ำเงินส่วนนี้หมุนขึ้นมาทางด้านบนนะครับ แล้วหลังจากนั้นตรงส่วนด้านหลังตรงนี้เราจะหมุนชิ้นส่วนสีน้ำเงินเข้มขึ้นมาทางด้านบนครับ แล้วเราก็ใช้แกนสี่เหลี่ยมด้วยกันทั้งหมด 3 ตำแหน่งของส่วน dummy ที่เป็นท่อ thruster มาติดเข้ากับรูสี่เหลี่ยมตรงชิ้นส่วนสีน้ำเงินที่อยู่ตรงด้านหลังของโวลแพนเซอร์ครับ แล้วก็นำชิ้นส่วนสีน้ำเงินตรงส่วนด้านหลังที่เราหมุนขึ้นมาปิดลงมาที่เดิมนะครับ พร้อมกับหมุนส่วนล้อตีนตะขาบลงมาทางด้านล่างให้เป็นเหมือนเดิมครับ แล้วก็ยังมีการให้ชิ้นส่วนที่ไว้สำหรับการติดตั้งกับแกนฐานด้วยครับ โดยที่วิธีการติดตั้งเราจะเริ่มจากการนำส่วนล้อตีนตะขาบที่อยู่ตรงด้านหน้าส่วนนี้แกะแยกออกมาก่อนครับ แล้วเราก็ใช้แกนสี่เหลี่ยมที่อยู่ตรงด้านข้างชิ้นส่วนที่ใช้สำหรับติดตั้งกับแกนฐานส่วนนี้มาติดเข้ากับรูสี่เหลี่ยมที่อยู่ตรงด้านในล้อตีนตะขาบครับ และเราก็จะนำส่วนล้อตีนตะขาบที่อยู่ตรงด้านหน้า โดยใช้แกนวงกลมมาติดเข้ากับรูวงกลมที่อยู่ตรงด้านข้างของโวลแพนเซอร์ได้เลยนะครับ แล้วก็ชิ้นส่วนที่สำหรับติดตั้งกับแกนฐานส่วนนี้เราก็จะใช้แกนสี่เหลี่ยมมาติดเข้ากับรูสี่เหลี่ยมที่อยู่ตรงด้านในล้อตีนตะขาบครับ ต่อมาโวลไฟเกตก็จะมีการติดสติกเกอร์สีเทาเข้มโทนเมทัลลิกด้วยกันทั้งหมด 2 ตำแหน่งที่อยู่ตรงด้านหน้านะครับ นอกเหนือจากนี้ก็จะเป็นการแยกสีของชิ้นส่วนที่จะมีทั้งสีน้ำเงินสีแดงสีเหลืองแล้วก็สีเทาเข้มครับ แล้วก็ยังมีการให้ชิ้นส่วน F3 ที่จะเป็นส่วนล้อที่อยู่ตรงด้านหน้า แล้วก็จะเป็นการใช้แกนวงกลมมาติดเข้ากับรูวงกลมครับ แล้วก็ยังมีส่วนล้อด้านหลังที่จะเป็นชิ้นส่วน F29 กับ F30 แล้วก็จะเป็นการใช้แกนสี่เหลี่ยมมาติดเข้ากับส่วนด้านล่างที่อยู่ตรงด้านหลังของไฟเกตครับ แล้วก็ยังมีการให้ชิ้นส่วนนำไปติดตั้งเข้ากับแกนฐานได้ครับ ส่วนวิธีการติดตั้งเราจะเริ่มจากการหมุนส่วนด้านหลังออกมาทางด้านนอกก่อนนะครับ แล้วหลังจากนั้นสำหรับชิ้นส่วนที่ติดตั้งกับแกนฐาน เราจะใช้แกนสี่เหลี่ยมที่อยู่ตรงด้านหลังส่วนนี้มาติดเข้ากับรูสี่เหลี่ยมที่อยู่ตรงด้านในส่วนด้านหลังตรงนี้นะครับ แล้วหลังจากนั้นเราจะนำส่วนด้านหลังอีกด้านหนึ่งที่เราเพิ่งหมุนออกไปเมื่อกี้นี้มาติดเข้ากับแกนสี่เหลี่ยมครับ สุดท้ายจะเป็นโวแลนเดอร์2ตำแหน่งแรกก็จะเป็นการติดสติกเกอร์สีเหลืองที่แผ่นค่อนข้างยาว 2 ตำแหน่งนะครับ 3 ตำแหน่งต่อมาก็จะเป็นการติดสติกเกอร์สีเทาเข้มแบบเมทัลลิกที่อยู่ตรงส่วนด้านข้างตรงนี้นะครับ ส่วนอีกด้านข้างหนึ่งก็ยังเป็นสติกเกอร์สีเทาเข้มแบบเมทัลลิกด้วยกันทั้งหมด 3 ตำแหน่งครับ แล้วก็ยังมีส่วน dummy มาให้เราเลือกเปลี่ยนด้วยนะครับแล้วก็จะมีการติดสติกเกอร์สีเงิน metallic 1ตำแหน่งครับสำหรับวิธีการติดตั้งเราจะนำส่วน cockpit ที่เป็น part ใสสีดำส่วนนี้แกะแยกออกมาแล้วหลังจากนั้นเราจะนำชิ้นส่วนที่เป็นส่วน dummy ส่วนนี้ของ cockpit ที่มีการติดสติกเกอร์สีเงินมาติดตั้งแทนครับแล้วก็ยังมีการให้ part ใสสีเหลืองที่จะเป็นการใช้แกนวงกลมมาติดเข้ากับรูวงกลมที่อยู่ตรงด้านล่างเพื่อใช้ติดตั้งกับแกนฐานครับสำหรับวิธีการรวมร่างกายเป็น Voltes V เราจะเริ่มจากการหมุนส่วนด้านล่างทั้งสองข้างของโวแลนเดอร์ส่วนนี้ขึ้นมาทางด้านบนนะครับแล้วก็หมุนส่วนเสาอากาศทั้งสองเสาลงมาทางด้านล่างแล้วก็นำส่วน cockpit ที่ตรงกลางส่วนนี้แยกออกมาเป็นส่วนเท้าทั้งสองข้างได้เลยครับแล้วเราก็จะเลื่อนส่วนด้านหน้าของโวไฟเกตเข้ามาทางด้านในหมุนเสาอากาศทั้งสองเสาลงมาทางด้านล่างนะครับแล้วก็กดส่วนสีเทาเข้มส่วนนี้ลงมาทางด้านล่างเหมือนกันครับหมุนส่วนปีกเข้ามาทางด้านในทั้งสองข้างก็จะกลายเป็นส่วนช่วงล่างเรียบร้อยครับแล้วเราก็จะนำส่วนเท้าข้างซ้ายมาติดเข้ากับข้างขวาของโวไฟเกตครับส่วนเท้าข้างขวาเราจะนำมาติดเข้ากับข้างซ้ายของโวไฟเกตครับแล้วก็หมุนส่วน cockpit ของโวแลนเดอร์ขึ้นมาทางด้านบนนะครับแล้วหลังจากนั้นเราจะนำส่วนล้อตีนขับที่อยู่ตรงด้านหน้าทั้งสองข้างที่เป็นการใช้แกนวงกลมของชิ้นส่วนสีเงินแกะแยกออกมาครับแล้วเราก็จะใช้ชิ้นส่วนสีเงินที่มาต่างหากมาติดแทนที่ล้อตีนตะขาบที่เราเพิ่งแกะออกไปเมื่อกี้นี้ได้เลยครับส่วนอีกข้างเราก็ต้องใช้ชิ้นส่วนสีเงินที่มาต่างหากมาติดตั้งแทนที่ครับแล้วก็หมุนส่วนล้อตีนตะขาบที่อยู่ตรงด้านหลังส่วนนี้ขึ้นมาทางด้านบนนะครับแล้วหลังจากนั้นเราจะนำส่วนล้อตีนตะขาบแกะแยกออกมาครับแล้วเราก็จะใช้ชิ้นส่วน E32 ที่เป็นส่วน dummy ล้อตีนตะขาบข้างซ้ายมาติดแทนที่ครับส่วนอีกข้างหนึ่งเราก็ต้องหมุนส่วนล้อตีนตะขาบขึ้นมาทางด้านบนแล้วก็นำชิ้นส่วนสีเงินส่วนนี้แกะแยกออกมาครับแล้วเราก็จะนำชิ้นส่วน E31 ที่เป็นส่วน dummy ของล้อตีนตะขาบข้างขวามาติดแทนที่ครับแล้วก็หมุนส่วนท่อ thruster เข้ามาทางด้านในครับแล้วเราก็ใช้แกนสี่เหลี่ยมสีเงินที่อยู่ตรงส่วนด้านหน้ามาติดเข้ากับโวไฟเกตครับแล้วเราก็จะแกะชิ้นส่วนสีน้ำเงินที่อยู่ตรงด้านบนส่วนนี้ทั้งสองข้างขึ้นมาแล้วเราก็จะดันส่วน cockpit ของโวบอมเบอร์เข้ามาทางด้านในหมุนชิ้นส่วนสีน้ำเงินส่วนนี้ขึ้นมาทางด้านหน้านะครับแล้วก็ตามด้วยการนำชิ้นส่วนที่เป็นท่อ thruster ส่วนนี้แกะออกมาครับแล้วเราใช้แกนหมุนที่อยู่ตรงระหว่างตรงกลางกับส่วนด้านข้างส่วนนี้ทำการกางออกมาทางด้านข้างแบบนี้นะครับแล้วหลังจากนั้นเราจะนำส่วนปีกที่เป็นสีแดงแกะแยกออกมาแล้วเราก็จะดึงส่วนต้นแขนที่เราเก็บไว้ทางด้านในส่วนนี้ดึงออกมาทางด้านนอกแบบนี้ครับแล้วก็นำส่วนมือเข้ามาติดเข้ากับชิ้นส่วนสีเหลืองก็จะกลายเป็นส่วนแขนหนึ่งข้างครับส่วนอีกข้างเราก็ต้องใช้แกนหมุนทั้งหมด2ตำแหน่งทำการกางออกมาทางด้านนอกให้เป็นเหมือนอีกข้างนะครับแล้วก็ตามด้วยการนำส่วนปีกที่เป็นสีแดงแกะแยกออกมาแล้วหลังจากนั้นเราจะดึงส่วนต้นแขนที่เก็บไว้ทางด้านในส่วนนี้ดึงออกมาทางด้านนอกครับแล้วก็นำส่วนมือข้างขวามาติดเข้ากับชิ้นส่วนสีเหลืองครับ แล้วเราก็จะนำแกนกลางของโวลบอมเบอร์ใส่เข้ามาด้านในหน้าอกได้เลยครับแล้วหลังจากนั้นเราก็จะทำการปิดเกราะสีน้ำเงินส่วนนี้ลงมาที่เดิมครับและโวลครูเซอร์เราจะเริ่มจากการหมุนส่วนปีกขึ้นมาทางด้านบนนะครับแล้วก็หมุนส่วนปลายปีกลงมาทางด้านล่างส่วนปีกอีกข้างเราก็ต้องหมุนส่วนปีกขึ้นมาทางด้านบนแล้วก็หมุนส่วนปลายปีกลงมาทางด้านล่างครับแล้วก็หมุนส่วน cockpit ขึ้นมาทางด้านบนนะครับแล้วหลังจากนั้นเราจะใช้แกนข้อต่อที่อยู่ตรงส่วนนี้ทำการหมุนส่วน cockpit ลงมาทางด้านล่างให้เป็นแบบนี้นะครับแล้วเราก็จะนำส่วนใบหน้าของ Voltes V ส่วนนี้หมุนออกมาทางด้านนอกได้เลยครับแล้วเราก็จะใช้แกนข้อต่อเป็น ball joint ที่อยู่ตรงด้านล่างส่วนหัวตรงนี้มาติดเข้ากับรูวงกลมที่อยู่ตรงด้านบนหน้าอกครับเราก็จะมีส่วนสูงตั้งแต่ส่วนเท้าจนถึงส่วนหัวอยู่ที่ประมาณ 18.5 เซนติเมตรครับแล้วถ้านำมาเปรียบเทียบกับกันบัสเตอร์ที่มาจากลาย SMP เหมือนกันก็จะมีส่วนสูงที่เกือบเท่ากันครับแล้วถ้านำมาเปรียบเทียบกับกาโอคิง Clear Color Version ที่เป็นลาย SMP เหมือนกันก็จะมีส่วนสูงอยู่ที่ระดับหน้าอกครับและถ้านำมาเปรียบเทียบกับไคเซอร์เกรมอนที่มาจากลาย Figure Rise Standard MP5 ก็จะมีส่วนสูงที่เกือบเท่ากันครับสำหรับจุดขยับเริ่มตั้งแต่ส่วนหัวจะเป็นข้อต่อ ball joint ที่จะทำให้เราหมุนมาทางข้างซ้ายได้แล้วก็หมุนมาทางข้างขวาแบบนี้ได้นะครับเราก็ยังเอียงมาทางข้างซ้ายก็ได้เอียงมาทางข้างขวาก็ได้ครับรวมถึงการทำมุมก้มจะก้มลงมาทางด้านล่างได้ต่ำประมาณนี้แล้วก็การทำมุมเงยก็จะเงยขึ้นมาทางด้านบนได้ประมาณนี้ครับแต่ถ้าเราทำการนำส่วนด้านหลังของโวลคูเซอร์ส่วนนี้แกะแยกออกมาแล้วก็ปิดชิ้นส่วนสีแดงส่วนนี้ลงมาทางด้านล่างก็จะทำให้เราสามารถหมุนส่วนหัวที่เป็นข้อต่อ ball joint ได้ครบ 360 องศาทำให้มีการเคลื่อนไหวได้อย่างอิสระมากขึ้นครับและสำหรับตรงส่วนด้านหลังเราจะใช้ชิ้นส่วน J16 ที่เป็นชิ้นส่วนสีเงินเข้ามาติดเข้ากับรูวงกลมครับและเราก็จะใช้แกนวงกลมของชิ้นส่วน J16 มาติดเข้ากับรูที่อยู่ตรงด้านหลังครับแล้วก็ระหว่างด้านข้างหน้าอกกับส่วนแขนนะครับจุดแรกเราจะหมุนขึ้นมาทางด้านบนได้แล้วก็หมุนลงมาทางด้านล่างได้ครับจุดที่2เราพอจะหมุนมาทางด้านหน้ากับด้านหลังได้และจุดสุดท้ายตรงนี้เราจะหมุนส่วนแขนได้ครบ 360 องศาครับส่วนเกราะหัวไหล่เราจะกางขึ้นมาทางด้านข้างได้สูงประมาณนี้นะครับแล้วก็ส่วนต้นแขนจะเป็นแกนหมุนที่จะทำให้เราหมุนได้ครบ 360 องศาได้เลยครับและตรงด้านล่างแขนส่วนนี้เราก็ยังหมุนได้ครบ 360 องศาได้เหมือนกันและนอกจากนี้ตรงส่วนข้อศอกก็ยังเป็นการใช้จุดขยับที่เป็นแกนหมุนด้วยกันทั้งหมด2ตำแหน่งจะทำให้เราสามารถงอส่วนแขนขึ้นมาทางด้านบนได้สูงประมาณนี้ครับส่วนมือก็จะเป็นข้อต่อบอลจอยที่หมุนได้ครบ 360 องศารวมถึงการหมุนขึ้นมาทางด้านบนกับหมุนลงมาทางด้านล่างก็ได้นะครับหรือจะเอียงออกมาทางด้านนอกกับเอียงเข้ามาทางด้านในก็ได้ครับส่วนเกาะกระโปรงที่อยู่ตรงด้านหน้าส่วนนี้เราจะหมุนขึ้นมาทางด้านบนได้สูงประมาณนี้นะครับแล้วส่วนเกาะกระโปรงด้านข้างก็พอจะหมุนขึ้นมาทางด้านบนได้ไม่มากเท่าไหร่ครับส่วนเกาะกระโปรงที่ตรงด้านหลังจะไม่มีจุดขยับครับส่วนขาจุดแรกจะทำหน้าที่เป็นการหมุนลงมาทางด้านล่างกับหมุนขึ้นมาทางด้านบนได้นะครับจุดที่2เราจะกางขึ้นมาทางด้านข้างแบบนี้ได้นะครับจุดที่3เราจะหมุนส่วนต้นขาได้ครบ 360 องศาได้เลยครับแล้วนอกจากนี้ตรงส่วนด้านหน้าต้นขาส่วนนี้ยังมีจุดขยับที่ทำหน้าที่เป็นแกนหมุนจะทำให้เราสามารถยกส่วนขาขึ้นมาทางด้านบนได้สูงประมาณนี้ได้ต่างหากครับส่วนหัวเข่าจะเป็นการใช้จุดขยับที่เป็นแกนหมุนจะทำให้เราสามารถงอส่วนขาขึ้นมาทางด้านบนได้สูงประมาณนี้ครับสำหรับส่วนข้อเท้า 2 จุดแรกจะทำหน้าที่เป็นแกนหมุนนะครับโดยที่จุดแรกเราจะหมุนขึ้นมาทางด้านหน้าได้สูงประมาณนี้แล้วก็หมุนมาทางด้านหลังได้ประมาณนี้นะครับจุดที่ 2 ก็ยังเป็นแกนหมุนขึ้นมาทางด้านหน้าได้แล้วก็หมุนลงมาทางด้านล่างได้ต่ำถึงขนาดนี้เลยนะครับและนอกจากนี้ยังมีจุดขยับที่เราหมุนส่วนเท้าเข้ามาทางด้านในได้ต่างหากครับและยังมีส่วนปลายเท้าที่เราหมุนขึ้นมาทางด้านบนได้แล้วก็หมุนลงมาทางด้านล่างได้ครับแล้วก็ยังมีการให้ชิ้นส่วน F14 ที่จะเป็นการใช้แกนวงกลมมาติดเข้ากับรูวงกลมที่อยู่ตรงด้านล่างส่วนวางขาครับเพื่อใช้สำหรับการติดตั้งกับแกนฐานมือที่ให้มาแบบแรกก็จะเป็นลักษณะการกำหมัดนะครับแล้วก็จะมีรูวงกลมที่อยู่ตรงส่วนฝ่ามือโดยจะใช้สำหรับการถืออาวุธประเภทดาบครับแบบที่ 2 ก็จะเป็นลักษณะการกางส่วนนิ้วแยกออกจากส่วนฝ่ามือแล้วก็จะมีรูวงกลมที่อยู่ตรงกลางฝ่ามือด้วยครับแบบที่ 3 ก็จะเป็นลักษณะการกำหมัดนะครับแล้วก็จะไม่มีรูวงกลมเหมือนกับแบบแรกครับและแบบสุดท้ายก็จะเป็นลักษณะการกางนิ้วแยกออกจากส่วนฝ่ามือที่แตกต่างจากแบบที่ 2 เราก็จะไม่มีรูวงกลมครับสำหรับอาวุธอย่างแรกที่ให้มาก็จะเป็น laser sword ที่จะเป็นการใช้ชิ้นส่วนใบดาบเป็นสีเงินแบบ metallic แล้วก็ชิ้นส่วนตรงเกราะกระบังดาบก็จะเป็นชิ้นส่วนสีแดง 2 ชิ้นนำมาประกอบรวมกันแล้วก็จะมีด้ามจับที่เป็นสีเทาเข้มครับแล้วนอกจากนี้เราก็ยังสามารถแกะด้ามจับออกมาจากตัวเกราะกระบังดาบได้เพื่อที่เราจะได้ใช้ด้ามจับที่ให้มาเปลี่ยนอีกแบบหนึ่งเข้ามาติดตั้งแทนนะครับเราก็จะมีแกนวงกลมที่อยู่ตรงส่วนด้ามจับด้วยครับและวิธีการถือก็เป็นเพียงการนำด้ามจับมาใส่กับมือที่มีรูวงกลมครับอย่างที่ 2 จะเป็น Voltes Bazooka ที่จะเป็นการใช้ชิ้นส่วนสีเทาเข้มสีเงินสีเหลืองแล้วก็สีน้ำเงินนำมาประกอบรวมกันแล้วก็จะมีการติดสติกเกอร์ที่เป็นแถบสีทองด้วยกันทั้งหมด 3 ตำแหน่งครับแล้วก็ตรงชิ้นส่วนสีเงินก็จะมีรูวงกลมที่ใช้สำหรับติดตั้งเข้ากับมือที่มาเปลี่ยนนะครับก็จะให้ความรู้สึกที่เป็นเหมือนการนำปืนบาซูก้าออกมาจากส่วนแขนครับโดยที่วิธีการติดตั้งเราจะต้องนำส่วนแขนที่อยู่ตรงด้านล่างข้อศอกส่วนนี้แยกออกมาครับแล้วเราก็จะใช้รูวงกลมที่อยู่ตรงชิ้นส่วนสีเทาเข้มตรงส่วนนี้มาติดเข้าแกนวงกลมที่อยู่ตรงส่วนข้อศอกแทนที่ครับอาวุธอย่างที่ 3 จะเป็น chain knuckle ที่จะเป็นการใช้ชิ้นส่วนสีเงินเป็นโซ่นะครับแล้วก็ส่วนใบมีดก็จะมีทั้งชิ้นส่วนสีแดงแล้วก็สีเทาเข้มครับโดยที่วิธีการติดตั้งเราจะเริ่มจากการนำส่วนมือแยกออกมาแล้วหลังจากนั้นเราจะนำส่วนปลายโซ่ที่เป็นข้อต่อแบบ ball joint เข้ามาติดตั้งแทนครับอาวุธอย่างสุดท้ายจะเป็น Ultra Electromagnetic Top ที่จะเป็นอาวุธรูปแบบลูกข่างนะครับเราก็จะเป็นการใช้ชิ้นส่วนสีเงินกับสีแดงมาประกอบรวมกันแล้วก็ตรงส่วนใบมีดทั้ง 4 กับส่วนที่ตรงกลางก็จะเป็นการทำสีเงินแบบเมทัลลิกครับโดยที่วิธีการถือเราจะนำชิ้นส่วนที่อยู่ตรงด้านล่างที่เป็นชิ้นส่วนสีเงินส่วนนี้แกะออกมาครับแล้วเราก็จะมาเลือกส่วนด้านล่างที่เป็นการใช้ชิ้นส่วนสีเหลืองเราก็จะมีสายพานติดครับแล้วผมก็จะเลือกส่วนข้างขวาที่จะเป็นการใช้แกนวงกลมมาติดเข้ากับส่วนด้านล่างครับ เราก็มาเลือกส่วนตรงกลางสายพานที่มาทั้งหมด 3 แบบครับแล้วเราจะนำแกนสี่เหลี่ยมที่อยู่ตรงสายพานตรงกลางตรงนี้มาติดเข้ากับสายพานที่อยู่ตรงส่วนด้านล่างที่เป็นชิ้นส่วนสีเหลืองครับแล้วเราก็จะมาเลือกส่วนด้ามจับที่มาทั้งสองข้างนะครับโดยข้างที่ผมเลือกก็จะเป็นส่วนข้างขวาครับโดยเราจะนำส่วนสายพานที่ติดกับส่วนด้ามจับมาใส่กับส่วนสายพานที่อยู่ตรงกลางครับแล้วก็ยังมีส่วนตรงปลายสายพานให้เราเลือกติดสำหรับสายพานที่เราเลือกมาโดยจะให้มาทั้งหมด 2 ชิ้นส่วนครับเราก็ยังมีส่วนดัมมี่ที่เป็นส่วนล้อตีนตะขาบอีกแบบหนึ่งให้เราเลือกเปลี่ยนนะครับโดยจะเป็นการใช้ชิ้นส่วนสีน้ำเงินกับสีเทาเข้มนำมาประกอบรวมกันแล้วก็จะมีจุดขยับด้วยกันทั้งหมด 2 จุดด้วยครับสำหรับวิธีการเปลี่ยนร่างกายเป็น Tank Mode เราจะเริ่มจากการแกะชิ้นส่วนที่อยู่ตรงด้านข้างเกาะหัวไหล่ส่วนนี้ออกมาครับแล้วเราก็จะนำชิ้นส่วนที่เป็นดัมมี่ที่เป็นป้อมปืนส่วนนี้เข้ามาติดตั้งแทนที่ชิ้นส่วนที่เราเพิ่งแกะออกไปเมื่อกี้ครับแล้วเราก็จะนำส่วนมือแกะแยกออกจากส่วนข้อมือนะครับแล้วก็ตามด้วยการนำส่วนแขนสีน้ำเงินที่อยู่ตรงด้านล่างข้อศอกส่วนนี้เราก็ต้องแกะออกมาแล้วหลังจากนั้นเราจะใช้แกนข้อต่อที่อยู่ตรงด้านในหน้าอกด้านข้างส่วนนี้หมุนขึ้นมาทางด้านบนเพื่อทำการนำชิ้นส่วนสีเงินที่ติดกับส่วนด้านข้างหน้าท้องส่วนนี้แกะออกมาแล้วเราก็จะนำส่วนล้อตีนตะขาบที่เป็นดัมมี่แล้วก็ที่มีจุดขยับแกะแยกออกมาครับแล้วเราก็จะใช้ชิ้นส่วน T8 มาติดเข้ากับล้อตีนตะขาบที่เป็นดัมมี่ครับแล้วเราก็จะใช้แกนวงกลมของชิ้นส่วน T8 มาติดเข้ากับรูที่อยู่ตรงด้านข้างหน้าท้องให้เป็นแบบนี้ครับแล้วเราก็จะนำชิ้นส่วน R24 มาติดเข้ากับส่วนแขนครับแล้วเราก็จะใช้รูวงกลมที่อยู่ตรงชิ้นส่วน R24 มาติดเข้ากับแกนวงกลมที่อยู่ตรงส่วนข้อศอกแล้วหลังจากนั้นเราจะหมุนส่วนแขนลงมาทางด้านล่างให้เป็นเหมือนเดิมครับแล้วเราก็จะเลื่อนส่วนด้านหน้าต้นขาลงมาทางด้านล่างแล้วก็ใช้แกนหมุนที่อยู่ตรงด้านในขาส่วนนี้ทำการหมุนส่วนเท้าขึ้นมาทางด้านบนแล้วหลังจากนั้นเราจะกดชิ้นส่วนด้านหน้าต้นขาส่วนนี้เข้ามาทางด้านในขาครับแล้วก็หมุนส่วนปีกสีเหลืองส่วนนี้ลงมาทางด้านล่างครับส่วนอีกข้างผมจะขออนุญาตไม่ทำให้ดูนะครับเพราะจะมีขั้นตอนที่ซ้ำกับข้างที่ผมทำให้ดูไปเมื่อกี้นี้และสำหรับ Volt Cruiser จะไม่มีชิ้นส่วน J16 ครับโดยสรุปสำหรับ Voltes V Legacy จะเป็นการใช้ชิ้นส่วนสีน้ำเงินกับสีเงินเป็นหลักรองลงมาจะเป็นสีแดงกับสีเหลืองและโครงในกับจุดขยับจะเป็นสี gunmetal หรือสีเทาเข้มแบบ metallic ครับแล้วจะมี Volt Cruiser ที่จะใช้สติกเกอร์แผ่นค่อนข้างใหญ่ก็จะทำให้มีโอกาสเสียหายได้ง่ายและตามชิ้นส่วนก็ยังมี undergate หลายตำแหน่งครับในส่วนของการรวมร่างถือว่าทำได้ไม่ยากเราก็มีส่วนปีกกับ thruster ของ Volt Bomber และล้อตีนตะขาบของ Volt Panzer ที่ไม่ได้ถูกนำมาใช้เลยจะทำให้มีการใช้ dummy หลายตำแหน่งและการเปลี่ยนร่างเป็น Tank Mode ก็จะเป็นการใช้ชิ้นส่วนเข้ามาช่วยเพิ่มเติมอีก 6 ชิ้นกับล้อตีนตะขาบที่มาภายในเซตนี้ครับส่วนจุดขยับโดยรวมถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างโอเคแต่จะมีจุดขยับที่โดนจำกัดไปอย่างเช่นข้อต่อระหว่างแกนกลางกับส่วนแขนของ Volt Bomber แล้วก็ตรงส่วนวางขาจะเป็นการใช้ข้อต่อสีเทาเข้มที่มีขนาดเล็ก 2 ชิ้นเลยทำให้เวลาขยับก็ต้องคอยระวังเรื่องการรับน้ำหนักส่วนขาแล้วก็แอบเสียดายตรงส่วนเท้าที่เราไม่สามารถหมุนในแนวนอนได้ก็จะทำให้การจัดสมดุลยากหน่อยหนึ่งครับและถ้าใครที่ชื่นชอบ Voltes V Legacy ก็แนะนำให้จัดเซตนี้เพราะมีการให้อาวุธมาอย่างครบๆรวมถึงตัวฐานที่สามารถนำมาใช้เป็นเอฟเฟกต์ได้ด้วยครับ